สวัสดีค่ะ เด็กๆวันนี้เราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องการได้รับกลิ่น อวัยวะภายนอกที่ใช้ในการรับกลิ่นได้แก่อะไรคะ
จมูก
จมูกมีหน้าที่ ดมกลิ่นแล้วก็หายใจโอ้เก่งมากเดี๋ยววันนี้คุณครูมีเกมสนุกสนุกมาให้เด็กๆเล่นพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราเล่นทีละกลุ่ม ทีละกลุ่มกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ลูกไม่มีเสียงเก็บเก้าอี้ลุกมา ลุกมาค่ะ หมายเลขหนึ่งเก็บไว้ก่อนหนูปิดตา หมายเลขสอง หมายเลขสามสวย หมายเลขสี่ ห้า หก ไอ้กลิ่นที่ไม่อันตรายกับเด็กๆให้เด็กๆลองพิสูจน์ใช้จมูกในการพิสูจน์กลิ่นว่าในถุงนี้มีอะไรอยู่ข้างในห้ามแอบมอง ห้ามแอบมองพร้อมยังคะ หนึ่งสองสามปิดตา ชื่นใจไหมอย่าเพิ่งบอก ห้ามพูด หลับตา ถ่ายไว้ดมแรงๆสูดแรงๆไม่อันตรายไม่มีอะไรอันตรายเลยเป็นพืชผักในครัวบ้านเรา เด็กๆคะต่อไปเราจะมาทดสอบการได้รับกลิ่นเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง โอเคไหม อันดับแรกเลยเราจะต้องมีอะไรคะ แก้วแล้วก็ อะไรคะ น้ำส้มสายชู อันนี้คือช้อนคนช้อนคนอันนี้เขาเรียกว่าหลอดหยดสาร อันนี้ น้ำเปล่าเราจะต้องมีน้ำเปล่าน้ำเปล่าอันนี้ต้องใส่ชู เป็นคู่พระเอกนางเอกวันนี้นะคะแล้วก็มี บัตรตัวเลขไว้สำหรับปิดฝาพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เมื่อกี้เราเทน้ำแล้วต่อไปเราจะหยดน้ำส้มลงในแก้วแต่ละใบโดยให้จำนวนไม่เท่ากันแก้วหนึ่งแก้วที่หนึ่งกี่หยดคะทุกคนจะได้ หนึ่งหยดเชิญค่ะ คนด้วยคนละปิด คน แล้วปิดปิดปิดเลยปิดเลยปิดเลยต่อไปแก้วสองกี่หยดคะ สองหยดหนึ่งสอง ปิดคนคนคน คนเลยคน คนคนคน คนช้อนคน ช้อนถูกลูก คนแล้วปิดปิด ปิด ต่อไป แก้วสาม ขยับปากขยับน้ำส้มมาให้เพื่อน สามกี่หยดสามกี่หยดลูก สี่หยดสี่หยด หนึ่ง สอง สามสี่ สี่ปึ๊บเอาคนคน คนคน เดี๋ยวเราปิดฝา แก้วสามแก้วสี่ แปดหยดแปดหยด แปดหยดปิดฝาไว้ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ปิดฝาไว้ แปด แปดยัง ยัง ปึ๊บปึ๊บคนปิดฝา แก้วห้า16 16หนึ่ง แก้วห้า16หยด แก้วหกสามสอง อีกสามสอง ทำดีๆ นะหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 3 4 5 6 7 8 8แล้ว 9 20 21 22 23 24 25 น้ำเปล่าของตัวเองแล้วเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กลิ่นพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเอาเปิดฝาพิสูจน์กลิ่น โบโบดมดมดมโบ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 พลังงานโบโบ โบโบโอ้ยชื่นใจไหม ชื่นใจไหม อันต่อไป หมายเลขหนึ่งส่งมาหมายเลขสอง หมายเลขหนึ่ง ยังไงกลิ่นเป็นไง กลิ่นเป็นยังไง
เหมือนก้าวอ่ะ ใช่
อะ
เหมือนฟองเปรี้ยวๆแบบ เหมือนไม่มากับผสม
สวัสดีครับวันนี้ผมกับเพื่อนๆจะมารายงานเกี่ยวกับ เรื่องกลิ่นครับ ผลการทดลองสรุปว่า แก้วที่หนึ่งแก้วที่สองไม่ค่อยมีกลิ่นครับ พบว่า ใส่น้ำส้มสายชูไปน้อย ครับ แก้วที่สามแก้วที่สี่มันเริ่มมีกลิ่นฉุนๆแล้วค่ะ แก้วที่ห้าแก้วที่หก มันมีกลิ่นฉุนมากเลยครับขอบคุณ
กลิ่นเหมือน
กลิ่นเหมือนดาวขอบคุณครับ